งิ้วงามเกมนะครับ 2020 นี่ มาดูบรรยากาศก่อนที่จะเดินนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ7 โมง8 โมงแล้วนะครับนี่ยังไม่เดินเลยตอนนี้ นี่ครับ นี่ บรรยากาศก่อนเดินนะครับ บรรยากาศก่อนเดิน นี่สามสกัง แล้วก็แพตตี้นะครับสามสกัง เอาสีฟ้าอยู่นี่นะครับ สีฟ้าเดี๋ยวจะไปถ่ายสีชมพูนะครับนี่ นี่ครับคนถือธงสีฟ้านะครับป้างนครินทร์
ครับใช่สายฟ้ามันทอด
นะครับแพน นี่
ถืออนุบาลอะถือหมดแล้วน้องอยู่ไหน
บรรยากาศก่อน เดินขบวนของสีชมพูนะครับ สิงโตนะครับ ถือธงนะครับ นี่ครับกำกับโดยคุณครูเพียสนะครับ หญิงขิงนี่เอง เอ้าคนนี้นี่ อุ้ย นี่ โอ้โหแตงโมยกไหวไหมลูก มันไปไหนหมดดิทำไมมันเหลือน้อยจังเลยพวกเราน่ะ สีเราไปไหนหมดพึ่ง สีเรามีแค่นี้จริงเหรอ ทำไมสีฟ้ายาวมากเลยทำไมสีชมพูเรานิดเดียว ยังมาไม่ครบใช่ไหม มีอะไรจะบอกให้ผู้ชมไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ฝากติดตามหน่อยสิ เร็วๆเร็วบอกหน่อยเลยบอกให้ผู้ชมหน่อย
No.
ทอดสดนะเนี่ยตอนนี้กำลัง เผยแพร่อากาศตอนนี้เลย
ค่ะ
โอ้โหแค่ซ้อมนี่แค่ซ้อมเนี่ยโอ้โหสเปนจะพาไปแล้ว นี่
ผมก็ไม่เดินครับจะพาไปผมก็ยืนอยู่นี่เลย
นี่ ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศสี่แยกนะครับ สี่แยกศาลาประชาคมหรือเปล่าเรียกว่าสี่แยกอะไรเนี่ยศาลาอะไร
บ้าน
ศาลาหมู่บ้าน9โอเค ตอนนี้ครูโก้กำลังซ้อมครับซ้อมขบวนนะตอนนี้ อันนี้แค่ซ้อมครับตอนนี้แค่ซ้อมแล้วตอนนี้ โอ้ได้ใช้เฟซถือ2 อันเลยเหรอ อีกคนนึงอย่างยังไม่มาใช่ไหม อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอ่ะ อยู่นี่
ขอยืมเงินหน่อยครับ200
นี่
ไปไหมครับวันนี้อะครับ
ฮะ
จะได้ไปไหมครับ
ไปแน่นอนต้องรอเวลาครับ
จักนาฬิกา
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเลขไม่มงคลแล้วต้องรอเลข 9
โมงครับ กี่โมงครับ มันมีนาทีด้วยเหรอครับ
ถือดีๆนะเราถือธงสำคัญ
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
เก็บบรรยากาศครับตอนนี้รอนางงามให้มาครบนะครับตอนนี้
เขาเราจะออกกี่โมงอ่ะ
โอ้ยต้องรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ ครับเราจะไปเมื่อไหร่เนี่ยผมยืนรอจนเจ็บ
เอาจังหวะแบบบางละจันได้ไหมบางละจัน
ครูครับเอาจังหวะที่สี่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
มันมีสี่จังหวะนะ
จบปางเฮ้ยจบปางผัด
บ้างเขา
รอต่อไปนะครับต่อไปครับตอนนี้ยังไม่ได้เลิกนะครับยังไม่ได้เลิกหรือยามนะตอนนี้มันเพิ่ง8 โมงนะครับยังไม่ถึงเลิกนะครับนี่นกยูง ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหหน้าจำแทบไม่ได้เลยทีเดียว โอ้โห
ฮะ
เต็งหนึ่ง โอ้ยังรอเต็งหนึ่งนี่
กู nitipong
รับแล้วบอก ไม่มีปัญหาครับเก็บมา
ใกล้จะได้เลิกยากแล้วบอกคุณครู
ถ้าอันคนไปแต่งหน้าครับ
โอ้ยใช่ถึงท่ามันนามันเป็นอยู่ได้ตัวนี้นะ ใช่สูตรให้แล้วอยู่บนโดนอย่าง หัวนะมันหายหัวมันสั่น
นะครับบรรยากาศตอนนี้นะรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง
เป็นลูกใครนี่ไม่เคยเห็นนี่
บรรยากาศนะครับตอนนี้มารอบสองแล้วครับเก็บตก
ขาน้ำป้ายไม่มาเลย
ถ่ายวิดีโอครับตอนนี้ ครับติดตามวิดีโอได้เลย นี่พี่
หน้าป้ายยังไง
นาโน่ท้าดีๆนะนาโน่โอ้ย เก่งกล้าเกินไป ตีชดานี่ปอตีชดา
ไม่ใช่ตีชดาชื่อเพื่อนหนู
เหรอ หนูชื่ออะไรนะ
กิติยา
กิติยาพร กิติยาอยู่นู่นข้างหลังเธอนู่น ชื่อเธอเองยังแหม พี่ชื่ออะไร
ปนวัต
อาวิไซ โอเคถูกต้อง <laughs> ไม่จนล้นมือไปสีฟ้าจนล้นมาดูสีชมพูบ้างครับตอนนี้ นี่ บ่มให้กล้องหน่อยบ่มให้กล้องหน่อยลุยลุยนี่ ถ่ายอยู่นะครับถ่ายอยู่นะครับระวังล้มระวังล้มระวังล้ม
ดีพอก็สนุก
บ่มให้ผู้ชมหน่อยเร็วบ่มให้ผู้ชมหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ข้าว
มารยาทงามมาก 9สวัสดีครับนี่เดี๋ยวแม่ดูอยู่นะนี่เนี่ยพึ่ง มันหายไปไหนข้างบนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เธอกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่มันมีอย่างนี้ไม่ต้องมีอย่างนี้ไงนี่นี่นี่ของเขานี่ของเราไปไหน
ไม่รู้ครับมันหา
เธอกินมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมีอยู่นี่ไงนี่
อันนี้กีฬาอะไรเนี่ยโอ้เหลือแต่ลูกบอล นี่จักรจันทร์วันวิสา
ครับผู้ไหนจะไปเนี่ย
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง ครับตอนนี้ก็ อีกนิดนึงก็จะเดินขบวนแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามช่วงเดินขบวนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ